อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้วันที่ 17 นะคะ 17 มีนาคม เป็นอีกหนึ่งวัน วันนี้มาที่บ้านครูยุ้ยเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ถูกหวยกันไหมเอ่ยนะคะ มีใครถูกหวยกันบ้าง มากินกาแฟกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นบ้านของครูยุ้ยเองนะคะ วันนี้วันพระนะคะ จิตใจแจ่มใส มากินกาแฟกันนะคะ และอย่าลืมนะคะ ไวเลอตองกับวิตามินนะคะ ตัวนี้ในช่วยในวิตามินซีนะคะ วิตามินซี 100% นะคะ ยี่ห้อมัสวินนะคะ แบรนด์ CCI นะคะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แก้หวัดนะคะ หรือผู้ที่พักฟื้นนะคะ แล้วก็ไวเลอตองนะคะ ดูแลเรื่องปอดนะคะ แล้วก็ป้องกันฝุ่น PM ได้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะ คือกรีนเคอร์มินนะคะ ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนรักษา การอักเสบนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เจ็บคอง่าย ครูยุ้ยก็จะกินตัวนี้นะคะ ทุกเช้าเลยนะคะ แล้วก็กาแฟ กาแฟนางบีครูยุ้ยชอบตรงรสชาติของมันนะคะ ส่วนผลพลอยได้นะคะ กาแฟนางบีก็จะช่วยคุมหิวนะคะ แล้วก็ ลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีระบบดีท็อกซ์ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ กาแฟกับโกโก้นะคะ คือเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่รสชาตินะคะ แต่ถ้าใครชอบรสชาติแบบมอคค่านะคะ เอากาแฟแล้วก็โกโก้ผสมกันก็จะเป็นรสชาติของมอคค่าในยามเช้านะคะ สำหรับเช้านี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ส่งคลิปทักทายทุกท่านนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ครูยุ้ยกินเองทานเองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ กินอยู่เป็นประจำนะคะ ก็ส่วนกาแฟก็คือชอบมากๆนะคะ ส่วนตัวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าคำว่าชอบมันเป็นยังไงนะคะ เหมือนทุกคนติดใจ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เหมือนชอบกระเป๋าแบรนด์เนม ชอบรองเท้านะคะ ก็คือรสชาติกินก็ไม่เบื่อนะคะ ก็คือกินแล้วไม่ใจสั่นตรงนี้นะคะ ก็คือมีส่วนทำให้เราชอบนะคะ บางกาแฟบางยี่ห้อก็ทำให้เราใจสั่นนะคะ เพราะว่าครูยุ้ยเป็นคนที่กินกาแฟยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ชอบตรงที่มันดีท็อกซ์นะคะ ก็ เช้าๆก็จะกินกาแฟ1ซอง สายๆถ้าอยากกินของหวานก็จะมากินโกโก้แทนนะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ใครสนใจสอบถามพิมพ์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ